รอแป๊บ
ถึงเนื้อถึงตัว
ลูกพ่อกันเนี่ยต้องคุยรู้เรื่อง
ไป มึงยิ้มไม่ใคร
<laughs> มาถ่ายรูป
ขึ้นเร็ว ไป ไปบ้านขึ้นลูกเร็วขึ้นบ้านนะเขาเรียกเร็วดิมึงกับมึงวันดื้อไหม
ไอ้โจ้
เฮ้ย
ไอ้ไอ้ที่มาเอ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 า
เดี๋ยวโดนใจ
โอ้โหอะไรวะเนี่ย
เฮ้ยมันเป็นไรอ่ะ โอ้มันมันเสียใจครับลูกไม่รัก
ใบที่พ่อ ใบที่พ่อ
ไม่ได้ดังใจไม่ได้ดังใจ
ใบที่พ่อ
ไหนบอกมันรักพ่อไง
เวรกรรมมันตามทันมัน
ไม่ช่วยเลย
นี่แหละมันทำกับพ่อมันแบบนี้เลย ไอ้เวร
เออพ่อ
นี่ ไม่มึงเรียกไม่ขึ้นแน่
ไม่ขึ้นไม่ขึ้นแล้ว
หญิงน้อย ลองเรียกมาที่ลูก
ขนาดเจ้าโจ๊ะเป็นพ่อแท้
มึงแหมไอ้ที่ผ่าน
ๆยังไม่ยอมขึ้น
นี่หน้ามาเหรอ
ท่านผู้ชมที่เคารพรักดูสิว่าเจ้าใบ้จะขึ้นมาอย่างไร
โอ๊ยไปยืนภาพไปยืนภาพไป
เอา
แล้วเหมือนท่านด้วย
ตะป๊อกไม่ต้องหาแดก
หญิงน้อยเหรอคะ เออ พี่ใบ พี่พี่ใบจ๋า
เออ
พี่ใบ
ยิ้มยิ้ม
นี่เสียงหญิงน้อยเองนะ
เออ
พี่ใบขึ้นมาเถอะจ้ะ
เออ
ไม่ต้องกลัวหรอกนะ
เออไปไหนวะเนี่ย
ไม่มีใครทำอะไรพี่ใบหรอก
เจ้าใบ้ใจอ่อน
กูจะเกลียดไอ้นี่ซะแล้ว
เออดีๆเออ
มาแล้วเหรอ
หายเดือดร้อนกูต้องไปเก็บอีก
เออถอดรองเท้าให้พ่อเก็บดี
เขาเรียกตั้งนานไม่มาเหรอ ลงไปลูก จุดไป
ไป
ไอ้โจ๊กไป
ไปอย่าง
หญิงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
คุณหญิงคุณหญิง
ไม่เอา
คุณหญิง
คุณหญิงไม่เอานะ
อย่าครับ
ฉันจัดการเองไม่เอา
มันเขี้ยวนะ
ไอ้ใบ ผู้ใหญ่เขาเรียกคำสองคำมึงไม่รู้เรื่องหรือไง กูบอกว่าไง อย่าขึ้นมาบนนี้ บริเวณตึกใหญ่มึงไม่ต้องมา อยู่ในที่ที่มึงควรจะอยู่ มึงก็เหมือนกัน มึงดูมันยังไงฮะ มึงดูยังไงให้มันมาที่นี่ได้ มึงเป็นพ่อมันไม่สั่งมันเหรอ แล้วมาไม่มาเปล่า พี่น้องจะฆ่ากันไอ้ใบ มึงนี่มันใช้ไม่ได้ มึงพิการยังไม่พอ ยังเป็นตัวปัญหาอีก คราวหน้าคราวหลังถ้ามึงมาแบบนี้อีกมาก่อเรื่องอีกแล้วก็ มึงเห็นดีกับปู่แน่ไอ้โจ้ พามันกลับบ้านไป
ครับครับได้ครับไปไปลูกกลับบ้านลูก
หยุดนะ จบแค่นี้เหรอ ฮะ ลูกจะฆ่ากันตาย
หญิง
เพราะอีลูกขี้ข้า ไม่ใช่มันจบมันง่ายๆอย่างเงี้ยเหรอ
ก็ตบหน้าสั่งสอนไม่ไปแล้วไงไม่เห็นได้ไงเนี่ย
โอ้ยตายแล้วหวาดเสียวเยี่ยวจะแตก ฮะตีแค่ตบหน้าทีเดียวกับชีวิตลูกเนี่ยมาแลกกันได้ไหม เรื่องนี้ไม่จบ มึงถอดถอดเสื้อลูกออกมาเดี๋ยวนี้เลยนะ
เดี๋ยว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 ก่อนเดี๋ยวก่อนผู้หญิง หญิงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มึงปล่อยกูให้กูแก้แค้นกูอยู่บ้านกูทำอะไรไม่ได้ให้กระทืบมาบนเวทีนี่นะ
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว เอาเอาเอาเดี๋ยว เดี๋ยวฉันจัดการให้
เอาคืนเข้าไปลูก
ไอ้ใบ
ถอดมา
เอาคืนเข้าไปของเขา
ถอดเสื้อคุณใหญ่เข้ามานี่
มันไม่ใช่ของเราลูกเอาคืนเข้าไป
เจ้าใบให้ถอดเสื้อมาไม่รู้เรื่องไงวะถอดถอด
นี่ขนาดเป็นใบ้ขนาดนี้
มึงถอดมา
พอแล้วครับ
มานี่
พอแล้วครับ
พอใจหรือยัง
ไหนดีลูก
ไอ้โจ๊ก
สกปรกเลยเอาไปซัก
มึงไปเอาหวายมาไป
คุณพระผมว่าแค่นี้มันก็พอแล้วนะครับ
กูให้ไปเอามาไง มานี่
หยิบมาไปหยิบไม้มา
มึงมานี่ ครับผมมานี่
อย่าทำให้เลยนะครับ
ผู้ชาย มานี่ก่อน
อยู่เฉยๆเลย
สั่งเรื่องไม่จะระวังเหรอ ไปเอาหวายมา
คุณท่านครับ
ทำไม ทำไมมึงต้องก้าวเรื่องด้วย
เอ๊ะ
ก้าวทำไม กูบอกแล้วไงว่า ว่าอย่าขึ้นมาบนตึกอย่ามาทำไมมาทำไม มาทำไม กูสอนมึงอะ
น้อยไป
มึงจำกูบ้างหรือเปล่า มึงมาที่นี่ทีไร
อยู่เฉยๆเลย
มึงถูกเขาเลือกแกมันหมาตัวหนึ่ง แต่มึงก็ยังมา มึงไม่จำกูแล้วจำสิจำไปไป มึงจำไว้นะ ไอ้ใบ มึงเจ็บ ยังไม่เท่ากับกูเจ็บกูเจ็บว่ามึงร้อยเท่าพันเท่ารู้ไหม มึงเนี่ยมันไม่น่าอยู่มันสมควรตาย ไอ้เดรัจฉานนี่ชาติชั่วไปไปกู
คุณพระพอแล้ว แค่นี้มันก็ชัดพอแล้วคุณพระ มันไม่มีพ่อคนไหนหรอก ที่จะทนเห็นลูกคนอื่นเขาเหยียบเขาย่ำอ่ะ คุณหญิงไม่มีสิทธิ์ในตัวมัน
ทำไม
คุณพระก็ไม่มีสิทธิ์เพราะคุณสองคนไม่ได้เลี้ยงมันมา ผมนี่ ผมเลี้ยงมันมา ผมไม่พ่อมัน ผมจัดการเอง ยังไงไรใบ กูบอกมึงแล้วใช่ไหม ว่าอย่ามายุ่งกับพวกเขา ก็มึงเป็นตัวปัญหาไง ที่ลูกกำพร้า เกิดมามีกรรม มึงเจ็บกูก็เจ็บ
ร้องไห้ทำไม
แต่กูอ่ะ จะทนเจ็บวันนี้เป็นครั้งสุดท้าย ไอ้ใบ
พระเอกตลกร้องไห้
สร้างแต่ปัญหาให้พวกเขา
ดราม่า
มึงอยู่ไปก็ทรมานไอ้ใบ มึงอย่ามีชีวิตอยู่เลย อย่าได้อยู่โลกหูโลกตาพวกเขาเลย กูขอชีวิตอยู่ไอ้ใบ จะฆ่า
พี่ไว้ พอเถอะจ้า หญิงน้อยขอร้องนะ เพียงแค่นี้ พี่ไว้ก็ช้ำใจมากพอแล้ว อย่าถึงกับฆ่าแกงกันเลยนะจ๊ะ
ยังจะยืนดูอีก
หญิงน้อยขอร้องนะ
จิงน้อย
หญิงน้อย ลุกมา พอแล้ว นี่ไอ้โจ๊ะ อุ้ยสงสัยอยากจะเป็นพ่อดีเด่นเลยสิอุ้ยหวาดเสียวเยี่ยวจะแตก อุ้ยคนนู้นก็ตีฮะคนนี้ก็จะฆ่า อุ้ย มึงรู้ไหม ไอ้ใบ ที่กูเกลียดมึงเพราะอะไรทาย ทำไมติดผัวไม่ได้ อย่านะ ฉันคนหญิงไม่ผัวนี่เป็นคุณพระนะ มึงรู้ไหม ที่กูเกลียดมึงมากเพราะอะไร เพราะหน้ามึงเสือกเหมือนผัวกู
พอคุณหญิงพอแล้วพอพอกันที ถอยไป
คุณพี่ ฉันรำคาญ เบื่อดูละครน้ำเน่า
ได้
จัดการเลยบ้านหลังนี้ ถ้ามีสองคนพ่อลูกอยู่แล้วก็
ทุกคนหยุดเลย
บ้านมันเป็นสุขแน่ มันต้องมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่จะออกจากบ้านหลังนี้ไป
ได้ ต่อไปนี้บ้านหลังนี้
เดือดร้อน
จะไม่ต้องวุ่นวายต่อไปแล้ว ไอ้ใบ มึงอยู่ไปมึงก็เจ็บตัวเปล่าลูก
มันพิกลอยู่
มึงเนี่ย มันมีเวรมีกรรมเลยไอ้ใบ มึงฟังปู่นะลูกนะ มึงอย่าอยู่ที่นี่เลยลูก มึงอยู่มึงก็ทรมานลูกเอ้ย
เป็นอะไรกันนักหนาเนี่ย
ถ้ามึงรักปู่มึงเข้าใจปู่นะลูกนะ มึงจำปู่ให้ดี และมึงฟังปู่เอาไว้ด้วย กูจะรักมึงหมดหัวใจ จำไว้ ไอ้โจ๊ก มึงพาลูกมึง ออกจากบ้านกูไปซะ ก่อนตะวันตกดิน ถ้ากูยังเห็นหน้ามึงสองคนพ่อลูกแล้วก็ ไอ้ใบ กูฆ่ามึงแน่ ไป
ไปเข้าบ้าน
ดีนะลูก
อันนี้น่าน่าสงสารชีวิตของเจ้าใบ
ช่วยไม่ได้ ไปซะ
พร้อมด้วยคุณโจ
ดูแลตัวเอง
ดีนะไม่
โชคดีนะพี่ใบ
สงสารมันเอาไปเลี้ยงเลย
โชคดีนะ
เข้าบ้าน
ที่พระเอกน้อง